เคยเป็นไหม กลัวแม้แต่เงาตัวเอง เรื่องนี้จะทำให้คุณคิดใหม่ ในป่าลึกแห่งหนึ่งมีสิงโตขี้ขลาดตัวหนึ่ง อาการหนักขนาดที่ว่าเสียงกระซิบของใบไม้ก็ทำให้มันสะดุ้งโหนได้ คืนหนึ่ง ขณะที่จันทร์เต็มดวงสาดแสง มันเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง เงาของตัวเอง ด้วยความตกใจสุดขีด เจ้าสิงโตวิ่งวิ่งหนีสุดชีวิต แต่มีใครบางคนเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด นกฮูกแก่ผู้ฉลาดปราดเปรื่อง นั่งบนกิ่งไม้สูง หัวเราะเบาๆ นกฮูกเอ่ยขึ้นด้วยเสียงทุ้มนุ่ม ว่าเจ้าสิงโตเอ๋ย ความกลัวมันอยู่ในใจ ไม่ได้มาจากข้างนอกหรอกนะ รุ่งเช้าวันใหม่ เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น สิงโตตัวเดิม กลับมาพร้อมเสียงคำราม คำรามกึกก้องไปทั่วป่า อะไรเปลี่ยนไป มันเรียนรู้ที่จะยอมรับความกลัว กลัวให้น้อยลง กล้าให้มากขึ้น ความกลัวกลายเป็นเพื่อนซี้ของมันไปซะอย่างนั้น นี่แหละ ความกล้าหาญที่แท้จริง ไม่ใช่การไร้ความกลัว แต่เป็นการก้าวข้ามมันไปให้ได้ ความกลัวไม่ได้อยู่ที่เงา แต่อยู่ที่ใจเราเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวที่เปลี่ยนชีวิตแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม subscribe ช่องของเรา แล้วมาเจอกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งหน้า แล้วคุณล่ะ วันนี้จะสู้กับอะไร